Draco never lets you down.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ bunny แอนแอนเอง ตอนนี้ก็อยู่ที่งาน Single Mingle นะคะ ของเมวันโอเซเว่น แล้วก็นี่เรากำลังเล่นเกมกันอยู่เป็นเกม หารูป อืม จับคู่นะคะ เราจะได้รูปอย่างนี้มาคนละหนึ่งใบ แล้วก็แต่รูปเนี้ยมันเป็นรูปที่ขาดหายไปนะคะ เราจะต้องไปหาอีกข้างหนึ่งที่หายไปจะเป็นใครผู้โชคดีก็ไม่รู้นะคะก็สนุกดีเดี๋ยวมารอดูกันละกันอ๋อ speed date จบกันไปแล้วนะคะ ก็สนุกดีนะคะ ทั้ง ยี่สิบห้า คน ไม่เคยออกเดทกับใครวันหนึ่งเยอะขนาดนี้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ บ๊ายบาย